ความน่ารักของน้องอ่ะทุกคน คือแบบน้องมาไลฟ์ให้ดูว่าน้องไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้พี่ๆร่วมกันอนุโมทนานะ จุดประสงค์นะบุ๋มคิดว่านะ อันนี้น้องไม่ได้พูดหรอก แต่บุ๋มคิดว่าพอพอถ่ายเสร็จน้องก็ลงไลฟ์เลย น่ารักมาก คือแบบเอ็นดูไปไปวิดีโอ เอ็นดูวัวกับควายอะทุกคน มีว่าเขามันงอนด้วยอะไรด้วย มันน่ารักอะ คือนี่แหละคือไปไปโอดิโอความน่ารักของเขา มันมีความตะมุตะมิเนาะ มีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มบ้างไปไปโอดิโอ มี feel แบบ เวลาเขาทำอะไรมันมันลูกน่ารักออก มันไม่ได้มีความเป็นแมน มันไม่ได้มีความแบบเก๊ก ไม่ได้มีความแบบอะไรแบบนี้เลยไงสำหรับบุ๋มกับปายนะ กับน้องเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าน้องเป็นทอมหรืออะไรเลยนะ ส่วนตัวไม่ได้อีอีว่าน้องเป็นทอมเลยอ่ะ มันไม่มีอ่ะทุกคนหรือยังไง รักเขาดูสิตะมุตะมิเอ็นดูอ่ะ น่ารัก อุ้ยอนุโมทนาสาธุกับน้องด้วยค่ะทุกคน เนาะ
อันนี้เป็นวัวหนึ่งตัว
ไม่ต้องกลัวแล้วเนาะ
วัวหนึ่งตัวแล้วก็ควายหนึ่งตัว อันนี้คือหลังจากที่น้องเลือกแล้วก็คือหมายถึงว่าจะ
เราจะกักไว้ที่นี่ประมาณยี่สิบเอ็ดวันให้วัคซีนให้ครบก่อน
อ๋อมีให้ว่า
หลังให้วัคซีนครบทางกรมเขาจะส่งราย ชื่อเกษตรกรมาให้ทางเรา แล้วเราก็จัดส่งจังหวัดนั้นๆ
ครับ อืมก็ต้องมีการคัดเลือกเกษตรกรที่จะรับ น้องไปเลี้ยงต่อ
อ่าคือทางกรมบริษัทเขาจะรับเขาจะคัดเองไม่ใช่ทางเรานะลูกนะทางเราเป็น
ครับ อืม
ของโรงฆ่าใช่ไหม
ครับ
มันได้น้องได้ถ่ายจากโรงฆ่าสัตว์ อ่าแล้วก็มอบให้ธนาคารโคกระบือ
อ่าแล้วก็ อ่าแล้วเขาก็จะคัดเลือกเกษตรกรที่จะเอาน้องไปเลี้ยง
ใช่ คนจนคนดีคนที่มีรายได้ต่อปีไม่
อ่า
งอนเราหรือเปล่าเนี่ย
ถึง
งอนเราแน่ๆเลย ไม่ต้องงอนลูกไปกินข้าว
ไม่เขากลัวอยู่ลูกเขากลัวอยู่
ครอบครัวเหรอ
เดี๋ยวทำพิธีสงฆ์เลยเนาะ ป่าป่าจุดธูปก่อนลูกป่ะ ปักธูปก่อนนะ
มีทำพิธีสงฆ์ในการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ
บูชาพระพุทธนาคนะคะ เชิญนั่งเลยค่ะ
เบียร์
สมาทานศีลห้านะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยตติยมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ ไถ่ชีวิตโคกระบือสองตัวนะคะตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจว่าตาม อิทังทานัง
อิอังทานัง
สีละวันตาทีนัง
เอราวันตา
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สุทินนัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคยาวหัง โหตุ นะโม
นะโม
อายุวันโน
อายุวันโน
สุขังพลัง
สุขังพลัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปล่อยโคกระบือ
ขอปล่อยโคกระบือ
จำนวนสองตัวนี้
จำนวนสองตัวนี้
ให้เป็นอภัยทานชีวิต
ให้เป็นอภัยทานชีวิต
ขอให้โคกระบือทั้งหลายนี้
ขอให้โคกระบือทั้งหลาย
ไปด้วยดี
ไปด้วยดี
ปราศจากทุกข์
ปราศจาก
โศก
โศก
โรค
โรค
ภัยพิบัติ
ภัยพิบัติ
อุปัทวะอันตรายทั้งปวง
ภาวะอันตรายทั้ง
และเคราะห์ร้ายทั้งหลาย
และเคราะห์ร้ายทั้งหลาย
ขอให้บุญกุศล
ขอให้บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำในครั้งนี้
ได้กระทำในครั้งนี้
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้า
ปราศจากทุกข์
ปราศจากทุกข์
โศกโรคภัยพิบัติ
ภัยพิบัติ
อุปัทวะอันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
และเคราะห์ร้ายทั้งหลาย
และเคราะห์ร้ายทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
จงประสบแต่ความเจริญ
ประสบแต่ความ
รุ่งเรืองด้วยลาภ ยศสรรเสริญสุขทุกประการเทอญ สาธุ
ขอเชิญยก
นามินานิ กันตวะสลบันตาเย ปะทากิเน
ขอเชิญท่านพรมน้ำมนต์ให้โคกระบือนะคะ ต่อจากพระสงฆ์ค่ะ